มาค่ะทุกคน มาอัปเดตบ้านสวนริมน้ำของเจ๊ปิ๋มนาถ่อนกับคุณประกิตนะคะ ทุกคนห่างหายไปหลายวันนะคะ ทุกคนค่อยๆอัปเดตไปเนาะค่ะเนาะสำหรับคนที่ติดตามอยู่นะคะ เรื่องสีของเราวันนี้ก็สีภายนอกก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ทุกคนก็คือเพิ่มสีขาวขึ้นมาแล้วก็ทาตรงชิ้นส่วนตรงหลังคานะคะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรเชิงชายหรืออะไรสักอย่างนะคะ ทุกคนก็คือเพิ่มตรงนั้นขึ้นมาก็คือเก็บรายละเอียดของสีเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน 12 วันของการทำการนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เริ่มต่อไฟ ไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ ทุกคนไฟฟ้าน้ำประปาไม่ถึงนะคะ ตรงนี้ แต่ที่ต่อไว้นี่ก็คือเราจะใช้ชุดนอนนานะคะ ทุกคนของโซลาร์เซลล์เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะว่าเราใช้ชุดนอนนานี่เราทำยังไงมั่งนะคะ ทุกคนค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ใครสงสัยยังไงเดี๋ยวเจ๊ปิ๋มจะพิจารณาเผื่อทุกคนนะคะ ทุกคนวันนี้ก็คือมาให้ดูรายละเอียดของสีนะคะ ภายนอกที่ช่างทำไว้นะคะ ส่วนภายในห้องก็คือเราติดฝ้าแล้วก็ติดตรงผนังนะคะ ห้องเดียวนะคะ ทุกคน แล้วก็นี่มีขุดรอไว้นะคะ ทุกคนขุดเป็นถังเกอะหนึ่งถังนะคะ แล้วก็ถังระบายน้ำอีกหนึ่งถังนะคะ ทุกคนจะห้องอย่างดอกก็คือขุดสองถังนะคะ ช่างทำให้นะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ สีสันคือลงตัวเจ๊ปิ๋มชอบมากเลยนะคะ ทุกคนบอกเลยสีนี้ทาออกมาแล้วกลมกลืนกับบรรยากาศบ้านสวนนะคะ ทุกคนตอนแรกว่าจะเอาสีฟ้านะคะฟ้าก็มีเยอะแล้วก็เอาสีเหลืองเนี่ยนะคะ สวยแล้วลงตัวมากเลย เหลืองเข้มเหลืองอ่อน แล้วก็มีขาวตัด แล้วก็มีดำมาตัดอีกค่ะโอ้โหเลิศลงตัวนะคะ ทุกคนนี่นะคะบ่อนี่ก็คือใช้อย่างละ3ท่อนะคะ ทุกคนที่ช่างขุดไว้นะคะ อะไรไม่รู้ข้างล่างเดี๋ยวก็ค่อยเก็บออกนะคะ ทุกคนมาชมบรรยากาศด้วยกัน สถานีต่อไปนี่ก็คือน้ำเราก็มีแล้วนะคะ ซึ่งเราเจอปัญหามาแล้วนะคะ ทุกคนน้ำที่เราต่อมาน้ำประปานะคะ คือได้เดิน2รอบนะคะ ส่วนท่อที่เจ๊ปิ๋มเอามาแทนที่นะคะ อันเก่าก็คือรื้อมาเอาไว้รอบๆสวนนี่นะคะ ไว้รดต้นไม้ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนสถานีต่อไปก็คือ น่าจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าแล้วค่ะทุกคน เพราะว่ากะว่าถ้าเกิดว่ากว่าจะเดินเรื่องของไฟฟ้าเข้ามาได้ก็คือใช้ระยะเวลานานนะคะ เจ๊ปิ๋มก็เลยตัดสินใจสั่งชุดนอนนาโซล่าเซลล์นะคะ ทุกคนรอติดตามชมนะคะ